เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าใน LINE PC มันสามารถแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ของเราอาจจะมีปัญหานะครับ และอยากให้เพื่อนอีกคนมาช่วยดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็สามารถใช้ LINE PC ในการแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อให้เพื่อนอีกคนช่วยดูปัญหาของคอมพิวเตอร์เราได้นะครับ และในช่วง work from home นี่นะครับ เราก็สามารถทำงานได้โดยการให้คนอื่นนะครับ เห็นจอของเราได้อีกด้วยนะครับ เพียงใช้ LINE PC ตัวนี้ตัวเดียวเลย สำหรับวิธีการแชร์หน้าจอด้วยการวีดีโอคอลนะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE PC ตามปกติเลยครับ โอเคครับ ในจอด้านขวามือนะครับ ผมจะทำเป็นแสดงผลเป็นโทรศัพท์ของเพื่อนที่เราต้องการวีดีโอคอลไปหานะครับ ก็ง่ายๆก็คือโทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ ที่เราวีดีโอคอลแชร์หน้าจอไปหานะครับ ตัวนี้เราสามารถแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ไปยังโน้ตบุ๊กหรือว่าในโทรศัพท์ก็ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการแชร์หน้าจอในคอมพิวเตอร์ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่แชทของเพื่อนที่เราต้องการแชร์เลย ผมจะเข้าไปที่แชทคนนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นให้เรากดโทรออกตามปกติเลยนะครับ กดโทรไลน์ตามปกติเลย จากนั้นให้เรามากดที่วีดีโอคอลตรงนี้เนาะ กดไปเลย คุณต้องการโทรหาคนชื่อนี้หรือไม่นะครับ ให้เรากดเริ่มตรงนี้เลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนอีกคนรับสายแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงคำว่าแชร์หน้าจอตรงนี้เนาะ กดไปที่แชร์หน้าจอตรงนี้เลย ให้เรากดโอเคตรงนี้เลย เพื่อแชร์หน้าจอนะครับ แน่ เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าในโทรศัพท์ด้านขวามือ มันก็จะกลายเป็นจอที่มีความสัมพันธ์กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับ เมื่อคอมเรามีปัญหา เราก็สามารถเปิดตรงนี้ เพื่อจะให้เพื่อนช่วยแก้ไขปัญหาได้เลยนะครับ และในการทำงานในช่วง work from home นะครับ เราก็สามารถใช้การแชร์หน้าจอแบบนี้ เพื่อทำงานให้กับหัวหน้าดูได้นะครับ ครับผมก็วิธีการวางสายก็ตามปกติเลยตรงนี้เนาะ และวิธีการหยุดการแชร์นะครับ เราจะมากดตรงนี้นะครับ มันก็จะยกเลิกการแชร์หน้าจอของเรานะครับ และกลับมาเป็นวิดีโอคอลแบบปกติเลย ในลักษณะนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันนะครับ วิธีนี้ผมว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ